เอ๊ะกลุ่มงานรังสีเกี่ยวกับเรื่องอะไรเกี่ยวกับโรคของต่อมลูกหมากโต แต่ว่าก่อนอื่นนะคะคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกันก่อนหลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่าต่อมลูกหมากคืออะไรไอ้ต่อมลูกหมากอยู่ตรงไหนหลายคนเข้าใจผิดนะคุณหมอให้คุณหมออธิบายนิดนึง
ครับ ครับผม ครับต่อมลูกหมากเนี่ยมันเป็นอวัยวะหนึ่งนะครับของผู้ชายเรานะครับมันอยู่ตรงบริเวณฐานของกระเพาะปัสสาวะครับ
ค่ะ
โดยทั่วไปแล้วเนี่ยครับมันจะมีหน้าที่สร้างน้ำนะครับที่เป็นส่วนประกอบของน้ำอสุจินะครับแล้วก็เวลาเราอายุมากขึ้นนะครับมันสามารถสร้างปัญหาให้เราได้นะครับเป็นอวัยวะที่เมื่อเราอายุมากขึ้นเนี่ยมันจะโตขึ้นนะครับต่างจากอวัยวะอื่นที่เวลาอายุมากขึ้นมันจะฝ่อเล็กลงครับคราวนี้เนี่ยเวลาต่อมลูกหมากมันโตขึ้นนะครับมันก็จะเบียดท่อปัสสาวะนะครับตรงบริเวณฐานของกระเพาะปัสสาวะทำให้คนไข้เนี่ยปัสสาวะลำบากขึ้นครับซึ่งภาวะต่อมลูกหมากโตเนี่ยเจอได้บ่อยมากๆเลยนะครับของผู้ชายเรานะครับเขาบอกว่าประมาณ
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไข้ที่อายุ หกสิบ ปีเนี่ยมีภาวะต่อมลูกหมากโตครับแล้วก็ประมาณ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไข้ที่อายุ แปดสิบ ปีก็จะมีภาวะต่อมลูกหมากโตครับดังนั้นเนี่ยเมื่ออายุมากขึ้นครับเราก็เจอคนไข้ที่มีภาวะต่อมลูกหมากโตมากขึ้นครับ
ค่ะ ทีนี้วิธีการสังเกตล่ะคะคุณหมออาการถ้าเกิดว่าอาการแบบนี้มันน่าจะเข้าข่ายในส่วนของต่อมลูกหมากโตมันมีอะไรบ้างคะ
ครับอาการแรกๆของคนไข้ที่มีภาวะต่อมลูกหมากโตแล้วมาพบแพทย์เนี่ยส่วนมากจะเป็นอาการปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืนนะครับโดยที่ปกติเนี่ยเราจะไม่ตื่นมาปัสสาวะ สองถึงสาม ครั้งต่อคืนนะครับแต่ว่าคนที่มีภาวะต่อมลูกหมากโตเนี่ยก็จะตื่นมาปัสสาวะบ่อยๆนะครับบางคนเนี่ยตื่นมาเป็นสิบครั้งเลยก็มีนะครับแล้วก็จะมีอาการอื่นเช่นปัสสาวะไม่สุดนะครับปัสสาวะไม่พุ่งนะครับเวลาเราฉี่แล้วเนี่ยลำปัสสาวะเนี่ยมันเล็กลงแล้วก็ไม่พุ่งนะครับหรือว่าปัสสาวะไปแล้วเนี่ยมันยังไม่สุดแล้วก็หยดเปื้อนกางเกงอันนี้ครับเป็นภาวะต่อมลูกหมากโตนะครับ
คือบางทีเนี่ยฟังดูอาการแล้วอะค่ะมันอาจจะใกล้เคียงบางอย่างอย่างผู้หญิงเนี่ยก็จะมีลักษณะท่อปัสสาวะอักเสบผู้ชายมีได้ไหมคะ
อ่าครับ ก็มีได้เหมือนกันครับ
คืออาการมันใกล้เคียงไหมคะคุณหมอ
ของภาวะต่อมลูกหมากโตเนี่ยจะเป็นอาการทางอาการอุดกั้นแล้วก็อาการที่ทำให้เกิดระคายเคืองนะครับก็อาการอย่างที่ผมบอกไปเลยครับก็จะมีปัสสาวะไม่พุ่งไม่สุดนะครับบางคนเป็นเยอะๆเนี่ยปัสสาวะไม่ออกเลยต้องมาใส่สายสวนปัสสาวะนะครับ
อืมเพราะฉะนั้นทางที่ดีควรจะมาพบแพทย์เพื่อวินิจฉัยว่าเราเป็นอะไรถ้าเกิดปัสสาวะไม่ออกแล้วทำยังไงคะคนที่เป็นโรคนี้
อืม ใช่ครับ อาการเวลาปัสสาวะไม่ออกนะครับก็หมอแนะนำให้รีบมาโรงพยาบาลนะครับเพราะว่าคนไข้จะปวดมากตรงบริเวณท้องน้อยนะครับการที่ปัสสาวะไม่ออกจากต่อมลูกหมากโตเนี่ยก็อาจจะต้องใส่สายระบาย ปัสสาวะก่อนนะครับใส่สายสวนปัสสาวะทางท่อปัสสาวะแล้วก็คาไว้หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการให้ยาแล้วก็ลองถอดสายดูว่าถอดออกได้หรือเปล่าถ้าถอดออกไม่ได้เนี่ยก็อาจจะต้องมาพิจารณาวิธีการผ่าตัดนะครับ
อืม อย่างเมื่อสักครู่คุณหมอบอกว่าส่วนใหญ่
ครับ
หกสิบขึ้นไปถึงจะพบภาวะต่อมลูกหมากโต
ครับ
มีในในอายุที่น้อยกว่านี้ไหมคะเคยเจอไหม
ครับ ครับจริงๆแล้วเนี่ยครับตามงานวิจัยวิชาการเนี่ยครับเขามีรายงานว่ามีคนไข้อายุน้อยที่สุดนะครับอายุ สิบหก ปีก็เป็นภาวะต่อมลูกหมากโตได้นะครับส่วนประสบการณ์ของผมเนี่ยอายุประมาณ
อืม
สามถึงสี่สิบ ก็มีคนไข้ที่มีภาวะต่อมลูกหมากโตนะครับ
อืมมันมีอีกวิธีหนึ่งที่ต้องบอกว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างที่จะทันสมัยมากๆแล้วก็โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยใช้วิธีนี้ในการรักษาผู้ป่วยที่มีอาการต่อมลูกหมากโตด้วยอ่ะเดี๋ยวถามคุณหมอเลยละกันค่ะว่าเทคโนโลยีนี้คืออะไร
ครับ ครับวิธีนี้นะครับเราเรียกว่าวิธี PAE นะครับเป็นวิธีที่เราเนี่ยสามารถรักษาต่อมลูกหมากโตได้โดยไม่ต้องการไม่ต้องผ่าตัดนะครับโดยที่จะมีแผลเล็กๆตรงข้อมือเท่านั้นเองนะครับโดยที่หมอเนี่ยจะไม่ได้ทำการใส่อุปกรณ์หรือว่าส่องกล้องใดๆเข้าทางท่อปัสสาวะเลยนะครับ
ค่ะ
และคนไข้เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องใส่สายสวนปัสสาวะทั้งก่อนแล้วก็หลังทำการรักษานะครับโดยที่ผมเนี่ยจะทำการฉีดยาชาตรงบริเวณข้อมือนะครับโดยตรงบริเวณข้อมือด้านซ้ายของเราเท่านี้เองนะครับแล้วก็ใช้เข็มเล็กๆนะครับแทงไปตรงบริเวณเส้นเลือดนะครับคนไข้ก็เนี่ยก็จะรู้สึกเจ็บแค่ตอนฉีดยาชาเหมือนกับการเจาะเลือดเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยผมจะใช้เครื่องมือเล็กๆนะครับขนาดประมาณ
อืม
หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับเข้าไปในเส้นเลือดตรงข้อมือนะครับแล้วก็ใช้เครื่องเอ็กซเรย์นะครับเพื่อดูว่าเครื่องมือเนี่ยอยู่ที่ไหนแล้วนะครับแล้วก็นำทางตัวเครื่องมือของผมเนี่ยไปตามเส้นเลือดแล้วก็ไปเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงอุ้งเชิงกรานแล้วก็ไปเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงตัวต่อมลูกหมากนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะทำการอุดเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงตัวต่อมลูกหมากนะครับโดยวัสดุที่ผมใช้อุดเนี่ยจะเป็นเม็ดบีดขนาดเล็กๆนะครับระดับไมครอนเลยนะครับแล้วก็ไปอุดเส้นเลือดตรงบริเวณต่อมลูกหมากนะครับทำให้ต่อมลูกหมากเนี่ยมันขาดเลือดแล้วมันก็ฝ่อลงแล้วก็นิ่มลงนะครับเปรียบเสมือนกับต้นไม้ที่มันขาดน้ำนะครับต้นไม้มันก็จะเหี่ยวลงนะครับแต่ว่ามันจะไม่ได้เน่าอวัยวะเราจะไม่ได้เน่าหรือว่าอะไรมันพอมันขาดสารอาหารมันก็จะเหี่ยวแล้วก็ฝ่อลงเท่านั้นเองคนไข้เนี่ยก็จะปัสสาวะได้คล่องขึ้นหลังทำนะครับแล้วก็จะมีแผลเล็กๆตรงข้อมือเท่าเอ่อเท่ารูเข็มเท่านั้นเองนะครับ
อืม อืม